วันนี้จบห้าโลนะ พรุ่งนี้ขึ้น หกละมีไหม มีใช่ไหม จบห้าโลจบแล้ว บ้านใครบ้านมันนะโยมมะลิ ใช่ไหม
แล้วก็เรียนสัจจะเหรอ
อ่ะต่อไป
อ่าหกละก่อน
บันทึกยัง
หกละ อ่าสัจจะต่อ
บันทึกหรือยัง ให้โยมนี่หน่อยเลยโยม
เปิดแล้วครับเปิด เปิดแล้วอ๋อเขาพรุ่งนี้ไปกรรมฐาน เขากลัวว่าเดี๋ยวรถติด วันนี้มีม็อบ
พรุ่งนี้พระอาจารย์ก็จะขาดนักเรียนหลายคน
เออ
นักเรียนไปกรรมฐานค่ะ
เออ
ไม่ไม่เดินขบวน
ไปทำไม
เขาอยู่กับที่
ไปเอาสิบวันเหรอ
อ้าวไปไปไปรีบก่อนรีบก่อนแล้วอาตมาต้องไป
ไปแปดวันครับ
บรรยายอีกนะโยมมะลินะ บรรยายให้ตายไปเลยนะ ดีไหม ไม่รู้จะตายทำไมนะเดี๋ยวก็เกิดอีกนะไม่ตายไม่ตายดีกว่า
ใช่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  ใช่ใช่ไม่ตายดีกว่าตายแล้วไม่ต้องเกิดดีกว่า
เอออ๋อดีที่สุด อย่างอย่าง อ่ะต่อไป ผู้สุดท้ายละมนาธรรมา หนังสือหน้าสามศูนย์สามสามศูนย์สี่เอกสารเก้าห้าพวกใครเขียนเนี่ยไม่ธรรมดาเทคนิคนะเนี่ย ใครเขียนอ่ะ อ่าแล้วก็ใช้สีสลับ นะ อะไรนะ
หยิบง่าย
นะ
หยิบง่าย สีมันหยิบง่าย
อ๋อเรื่องของเรื่อง
ไม่น่าบอกเลย
อืม
อาจารย์ได้แบบ
ก็ ก็ดีแล้วไงก็ดีแล้วหยุดง่าย
เจ๊งเจ๋ง อาจารย์จะได้ปลื้มไงอาจารย์
อืมอืมก็ปลื้มอยู่แล้ว อ่า อะไรอ่ะสันนิษฐานนะมะนากำลังเกิดก็ต้องเป็นกาขาเกิดรูปขาเกิดอรูปขา
ลูก
อืมเกือบเกือบแล้วนะ เริ่มไม่เกิด อารูปขาเกิด สังตยาต้องได้แต่ธรรมาจะไม่เกิดปัจฉิ
ไม่
ใช่ไหม ปัจฉิในกามในรูปในอารูปมาครบไหม ปัจฉิมาครบไหม ถ้าครบก็ชิอุ ปัจฉิมาภเวกานังอุปปัจจันตานังไม่ต้องใส่ชื่อผู
ชันตานัง
เพราะอะไร เขามาครบทั้งสาม โยมรัศมีอย่าไปเขียนว่า อาจิมาภวิกานังจตุโหการังปัญจโหการังอุปากชันตานังนะ
อา จารย์นังเตสังกาธา
นะ โยมรัศมีอย่าไปเขียนอย่างนั้นนะไม่ตรงกับพระพุทธเจ้า ใช่ไหม ต่อไปองค์ธรรมสองบทดูจากสังตยะตอนที่สองธรรมมาก็จะเกิดจะยากอะไรก็กามรูปอรูปขาเกิดที่นอกจาก ปัจฉิ แต่เวลาวิสัชนาเนี่ย ไม่ใส่ชื่อภูมิใดๆนะ ใช่ไหมใช้วิสัชนาตามการหนึ่งนะ แล้วก็ต้องมีอิตเรสัง นำหน้าเนี่ยนะเพราะอะไรเพราะว่า
ฉี่
นอกจากปัจฉิ
ถ้าถ้า
อิตเรสังสจิตตกานังอุปปัจจันตานังเตสังตัตถะ
นางเต สัง อาจารย์แล้วถ้าเกิดมีฉี่ก็คือต้องมีอีอะ ถ้ามีฉี่ต้องมีอีเหรอพระอาจารย์
เออก็ไม่รู้อ่ะ
คิดเอาเอง คิดว่ามันน่า
ขนาดคิดเองยังถูก
น่าจะเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ขนาดคิดเองยังถูกนะ แต่มันก็ไม่ใช่ทุกคู่นะ
ใช่ไหม
แต่โนนโยมโยมอารยาดูคู่สุดท้าย ท่อนแรกเป็นสี่ใช่ไหม
อ๋อไม่ มี
ถ้าท่อนหลังท่อนหน้าไปใส่อีนี่ก็จบกันนะ
มีฉี่แต่ว่าไม่ ไม่อี
แต่มันก็ไม่ใช่ทุกคู่ไปนะ
มีแต่อีอี
อ่านพร้อมกันยัตตายัตต
มนายตนังอุปาชาติ
ม นายตนาอุปาทิติตัสสะตัสสะ
ตัสสะตัปปะธัมมายตนะอุปาชิสติติ
อุปาทิสติติ ม
ม
นายตนะกำลังเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใด
นายตนะกำลังเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใด
ธรรมายตนะก็จะเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม
ธัมมายตนะก็จะเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม
วิสัชนา
วิสัชนาปัจฉิมา
ปัจฉิมาภวิกานังอุป
ภวิกานังอุป
ปัจชันตานังเตสังตัตถะ
ปัชชันตานังเตสังกัตถะ
มนายตนะ ปฏิภูมิ หนังสือหน้าหนึ่งเอกสารเก้าหก สันนิษฐานธรรมาจะเกิดก็ต้องเป็นการเป็นรูปเป็นอสันเป็นอรูปสองขายกเว้น สุทธาวา สังตยาต้นแรกต้องการองค์ธรรมที่แต่มนาไม่ใช่กำลังเกิดก็ต้องเป็นกำลังตายกับ ปมด กำลังตายก็สังจะตายหมดปมดก็ต้องอสันอสันได้สองขาเพียงแต่ว่าเราขาตายไปรวมไว้ที่
ไปฝากไว้
สังจา สังตยาต้นที่สองต้องการองค์ธรรมที่มนาก็กำลังเกิดก็ต้องเป็นกาขาเกิดรูปขาเกิดอรูปขาเกิด ส่วนวิสัชนาง่ายมากสังจักก็เขียนว่าสัพเพสังจวันตานาส่วนอสันขาเกิดไม่ได้เขียนว่าอสัญญาสัตตังอุปปัชชันตานังแต่เขียนว่าอาจิตตกานังอุปปัชชันตานังล้อตามโจทย์ โจทย์เขาต้องการมะนางไม่ใช่กำลังเกิดพระพุทธเจ้าก็เลยวิสัชนาว่าอาจิตตกานังอุปปัชชันตานังบุคคลที่จิตเกิดไม่ได้เหล่านั้นกำลังเกิด ส่วนองค์ธรรมสองบทก็เช่นเดียวกันเราไม่ได้วิสัชนาว่าจตุโวการังปัญจโวการังอุปปัชชันตานัง แต่เราวิสัชนาโดยล้อตามโจทย์ที่บอกว่ามะนางก็กำลังเกิดหรือมะนางเกิดได้นั่นเอง พระพุทธองค์จึงทรงวิสัชนาว่าสติตกานังอุปปัชชันตานัง แปลว่าบุคคลที่มีจิตเกิดได้เหล่านั้นกำลังเกิด เนี่ยแค่นี้ก็ต้องเรียนอภิธรรมแล้วอ่ะนะ ใครที่ยังไม่ได้เรียนไปชวนมาให้หมดโยมวันที่บ้านมีกี่คนชวนมา
ไม่มีใครเอาเลย เอาเป็นว่าแบบว่าเขาจะทำแบบเรียนธรรมไปปฏิบัติธรรม
อ๋อ เป็นเรื่องฝังนะ เอาอ่านพร้อมกันยัสสะวาปนายะตะธัมมายตนังอุปาทิสติตัสสะตัทธะ
มนายตนังอุปาชติติ
หรือว่า
ธัมมายตนะจักเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใดมนายตนะก็กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนาสัพเพสังจวันตานัง อาจิตตกานังอุปปัชชันตานังเตสังตัตถะ ธัมมายตนังอุปาชิสติโนจาเตสังตัตถะมนายตนังอุปาชติสจิตตกานังอุปปัชชันตานังเตสังตัตถะ ธัมมายตนังจาอุปาชิสติมนายตนังจาอุปาชติ
เมื่อบุคคลเหล่านั้น
ทั้งหมดกำลังตาย
และบุคคลที่จิตเกิด
ไม่ได้เหล่านั้นกำลังเกิด
ในภูมินั้น
ธัมมายตนะ
กำลังเกิด
แต่
ธัมมายตนะ
จะเกิดแต่มนายตนะไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลเหล่านั้นในภูมินั้นบุคคลที่มีจิตเกิดได้เหล่านั้นกำลังเกิดในภูมินั้นธัมมายตนะก็จะเกิดมนายตนะก็กำลังเกิด
องค์ธรรมของสันนิฐานบท
ได้แก่ปุถุชนสี่
คน
เสขาบุคคลสามซึ่งกำลังตายในยี่สิบหกภูมิและเกิดในภูมิที่ตนเกิดอยู่อีกที่เรียกว่าภัคขณะสมังคีของจุติ จิตสิบเก้าเจตสิกสามสิบห้ากัมมัชภูมิชีวิตานวกัปปะที่ดับครั้งสุดท้ายกับยี่สิบหกภูมิเป็นสุทธาวาสภูมิห้า
สุคติเหตุกา
บุคคลหนึ่งซึ่งกำลังเกิดในอสัญญาสัตตภูมิ
เกิดใน
อสัญญาสัตตภูมิอีก
ที่
เรียกว่าอุปาทก
สมันติ
ของชีวิตานวกัปปะ
ที่
เกิดในขณะแรกกับอสัญญาสัตตภูมิหนึ่ง
แล้ว
ปุถุชนสี่ผลเสกบุคคลสาม
เดี๋ยวโยมมันจะว่าเอาว่า นอก
แวะเรื่อยเลย
เอาไปนะปัจจนีอนุโกหนังสือหน้า สามสี่ห้าถึงสามสี่หกเอกสารเก้าเจ็ด สันนิตามนาไม่ใช่กำลังเกิดก็ต้องเป็นกำลังตายกับเกิดไม่ได้อสันขาเดียว ขาหลังไม่เกี่ยวใครไม่เกี่ยวเอามา เพราะเรารวมอยู่ในสังจะแล้ว
ฝากเขาไปแล้วออก
แต่ตอนตอนสอบเนี่ยมันอย่างนี้นะใช่ไหม ลืมหน้าลืมหลังลืมทั้งหน้าทั้งหลัง ใช่ไหม
เนียนไป
ก็ ให้โยมอารยา โยมก็ทำเนียนๆกับกับโลก
ทำได้ก็ทำทำไม่ได้ก็ท
กับโรคทำเนียนๆนะ
ำ อ๋อเนี่ยเหรอ
นะ
ไม่เคยแคร์เลยไม่สนใจ
น่าดีมาก ใช่ไหม ตอนผ่าตัดก็ หายใจเข้าหายใจ
หนูจะถอดอธิสมานกาย
ต้องต้องต้องทั้งเข้าทั้งออกนะเข้าแล้วไม่ออก
ไม่ออกกายเลยนะ
ออกแล้วไม่เข้าก็ไป
อาจารย์หนูจะถอดกายจิตออกจากกายด้วย
ถูกต้องถูกต้อง
จิต เวอร์อาจารย์ทำไม่ได้
ถ้าจะให้เรานึกถึง ยมกไว้
มันอยู่ข้างล่างยังมกอ่ะ
อย่างที่เราเรียน
มันอยู่
อ่ะไปต่อไปต่อ สังขยาต้องแรกต้องการมองตามที่แต่ ธรรมาจะเกิดสังกัดไปหมดอสันไป อันนี้คือที่ไม่ใช่กับชี
แต่อันนี้ต้องไม่เกิดในอสังกี
อะไรนะ
อันนี้ต้องไม่เกิดในอสังกี
อันบนก็ไม่ถูกนะ แก้
และจะเกิดในอสันติ
แก้
ต้องไม่เกิด
ข้างล่างเราไม่เกิด
แล้วเขียนถูกแล้วเราต้องแก้
ใช่ไหม ข้างล่างไม่เกิด
ข้างบน
มันก็จะสององค์นะ
ข้างบนขาเกิดข้างล่างขา
นาธรรมาเออ
เราข้างบนขาเกิดข้างล่างสี่ขาเนี่ยเขาเขียน
อาจารย์ต้องทั้งเกิดทั้งตายแล้วไม่เกิดในอสัง
ธรรมาด้วย ธรรมาด้วย นี่แก้ด้วย มนาธรรมา
คือถ้าพูดถึงเนี่ยมันได้ทั้งซ้ำไม่ซ้ำเลยใช่ไหม
แสดงว่า ตอนเรียน
เพราะว่าธรรมาจะเกิดไง
ง่วง
มันก็จะได้ทั้งซ้ำไม่ซ้ำแต่ส่วนใหญ่เนี่ย
อ๋ออ๋อโทษที
ไม่ไม่ซ้ำเนี่ยมันจะมาคู่กับพวกปัจฉิไงใช่ไหม อันนี้อันนี้ต้องกี่ขา
ต้องจริงๆต้องสองขาเลยครับ
อันนี้กี่ขา ขาเกิดก็อยู่นี่ไงนี่ก็ต้องขา
ก็เป็นขา
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
ขาตา
ติดกระดาน ใช่ไหม
ไอ้ข้างล่างข้างล่างต้องสองขาเลย
เอาออกใช่ไหมคะ
ข้างล่างคือ นี่แหละ
ครับ
ต้อง นี่นี่นี่ข้างบนไปแล้วเนี่ยเกิดซ้ำไปแล้วใช่ไหมเกิดไม่ซ้ำ
ครับ
เอา
ส้มหล่นไงส้มหล่นทำเนียนๆนะ แต่โยมอะไรแล้วเก็บใส่กระเป๋าเอง
ฮะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ส้มใครไม่รู้
ไม่เอาซ้
โอเคแล้วนะ แต่ประเด็นตรงเนี้ย มันก็ล้อตามลักษณะจะล้อตาม
ครับ
ก็คือเกิดซ้ำ
ทีหลัง
ส่วนตรงนี้ใช่ไหม
อ่าต้องมีสองขา
ต้องอะไรนะ
ต้องสองขาสันแล้ว
เกิดแก่อสัน
ต้องสองขาเนี่ย
ก็ตายแล้วไปเกิดในอสันอีก
ขาใช่
สองขาเพราะ
อสันที่อสันเกิดในอสัญญ
สองขาเพราะ
ข้างล่างอ่ะ
อ๋อหมายถึง อันนี้ขาตายอยู่นี่ขาเกิดอยู่นี่สองขาไปแล้วนะ
ใช่ครับใช่
นี่ก็เป็นสองขาที่ไม่ซ้ำโอเค
ไม่ซ้ำใช่
เมื่อกี้ใครรู้ ทำเรียนๆนะต้องถามว่าใครเขียนดีกว่า นะสองขาถูกแล้ว เขาถูกต้องเกิดโดนอาตมาถูกต้อง ใช่ไหม นี่เขาคิดถึงแต่ คิดเรื่องมันจบ ไม่ต้องคิดเยอะแล้ว นะ อ่าวิสัชนาโอเคสังจะสัพเพสังวันตานังอสันนี่แหละอสันนี่แหละเราจะเผลอไปวิสัชนาว่าอาสัญญสัตตังอุปปชันตานัง
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
อะไรนะ อยู่ในไหนอสันไม่ได้อยู่ในปัญจ
ไม่ได้อยู่ในปัญจ
หมายถึงข้างล่างนี่แหละใช่ไหมนี่ใช่ไหม
ปัญจ
มันเป็นนิเนี่ยนิไม่มีอสัน นิไม่มีอสัน ปฏิปกหนังสือหน้า สามสี่หกถึงสามสี่เจ็ดเอกสารเก้า สันนิษฐานธรรมาจะไม่เกิดก็ต้องเป็นปัจฉิอย่างเดียวเลย เราก็มีเขียนว่าอะไรนะอสันไม่ซ้ำ มันก็คือถ้าพูดตรงๆมันไม่ได้ เพราะอสันต่อให้ไม่ซ้ำมันก็มีธรรมาเกิด ใช่ไหมเพราะธรรมามันคือ ธรรมายตนะใช่ไหม
ต้องเป็นการ
นะ ธรรมายตนะ ในเอกสารเราไม่ได้เขียน เอกสารมีไหม มีอสันด้วยเหรอ มีหรือไม่มี มี
เกิดไม่ได้ เกิดไม่ได้ เกิดไม่ได้เกิดไม่ซ้ำ เกิดไม่ได้
ก็ไว้ปล่อยมันทำ เลยทำเลยเนียนๆไปก่อน สังขยาตอนแรกต้องการองค์ธรรมที่แต่มนากำลังเกิดก็ต้องเป็นขาเกิด แล้วก็ภูมิที่มนาเกิดได้คือการรูปอรูปใช่ไหม ฉิ ปุ ฉิปุซึ่งย่อมาจาก ปัจฉิมาภเวตานังอุปปัจจันตานังแต่เขียนแบบวิสัชนาลูกครึ่งนะ
มาภวิตานังอุป ปัชชันตานัง
วิสัชนาลูกครึ่งเลยนะ ไม่ธรรมดานะ มีลูกผสมเลยนะเนียนๆนะโยมอารยา
ค่ะ
ทำเนียนๆนะเนี่ย
ค่ะ
สังขยาตอนที่สองต้องการองค์ธรรมที่ ม
มานา
นาก็ไม่ใช่กำลังเกิดก็ต้องเป็นขาตายก็คือนิเนี่ย
ก็ไม่ใช่กำลัง
แล้วก็อสันก็มากับเขาด้วยใช่ไหมอสันสองขา นิก็ปรินิพพานตานัง มาครบทั้งสามภูมิแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นฉิขาเกิดหรือนิขาปรินิพพานไม่ต้องใส่ชื่อภูมิ แต่ตอนแปลใส่หน่อยนึง อ่านพร้อมกันยะสาวาปนายะถะธัมมายตนาโนปัจจิตเต
ปนาย ถะธัมมายตนังนุปัชชติ ปัสสะตัถะมนายตนังนุปัช
โนปัจจติติหรือว่าธัมมายตนะจะไม่เกิดแก่บุคคลใดในภูมิใด
หรือว่า ธัมมายตนะ เกิดแก่บุคคลใดในภูมิใด
ม
มนายตนะก็ไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม
นายตนะก็ไม่ใช่กำลังเกิด คนนั้นในภูมินั้นใช่ไหม
วิสัชนาปัจฉิมาภวิตานังอุปปัชชันตานังเตสังตัตถะ
วิสัชนา ปัจฉิมาภวิตานังอุปปัจจันตานังเตสัง ธัมมายตนะโนปัจจิตติ
ธัมมายตนังนุปัชชติโนจเตสังตัตถะมนายตนังนุปัชชติ
โนจัตเตสังตัตถะมนายตนะโนปัจจ ปรินิพพันตานังเตสังตัตถะ
ปรินิพพันตานังเตสังตัตถะ
ธัมมายตนังจาโนปัจจิตติ
ธัมมายตนังจานุปัชชติ
ม
มนายตนังจานุปัชชติ
นายต เมื่อบุคคล
เมื่อบุคคล
เมื่อปัจฉิมาภวิตาบุคคลเหล่านั้นกำลังเกิด
ปัจฉิมาภวิตาบุคคลเหล่านั้น กำลังเกิดในจตุโวการภูมิปัญจโวการภูมิในภูมินั้นธรรมายตนะ
ในจ จะไม่เกิดแต่
มนายตนะกำลังเกิดแก่บุคคลเหล่านั้นในภูมินั้นเมื่อบุคคลเหล่านั้นกำลังปรินิพพานในจตุโวการภูมิปัญจโวการภูมิในภูมินั้นธรรมายตนะก็จะไม่เกิดมนายตนะก็ไม่ใช่กำลังเกิด
องค์
ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ติเหตุกาปุถุชนหนึ่งผลเสขาบุคคลสามที่เป็นปัจฉิมภวิกะซึ่งกำลังเกิดในจตุโวการภูมิปัญจโวการภูมิที่เรียกว่าอุปาทขณสมังคีของติเหตุกาปฏิสนธิจิตสิบสามเจตสิกสามสิบห้ากัมมสกราสามเจ็ดสี่ปัจจตุโวการภูมิสี่ปัญจโวการภูมิที่สิบสองเว้นอปายภูมิสี่ปัจฉิมภวิกาโดยตรงปุถุชนสี่ผลเสขาบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดในจตุโวการภูมิปัญจโวการภูมิและจะไม่เกิดในภูมิที่ตนเกิด